ไม่มีสีเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนสีชุดเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
อ่ะโสดไม่โสดคะ
โสดค่ะ
อ่าอ่ะเรื่องราวหลายคนก็อักษรย่งอักษรย่อพี่ดีเจน้องดีเจอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็คือความสัมพันธ์กับต้นตอนนี้ก็คือเป็น เพื่อนกัน
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อน ขอโทษนะคะ เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่เหมือนเดิมเลยค่ะ หมายถึงว่าเหมือนก่อนหน้า ที่ เราแบบ เคยแบบเหมือนคบกันมาใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเซนเลิกกันมาประมาณจะหนึ่งปีแล้วค่ะ จะหนึ่งปีแล้ว <laughs> ก็เลย อยากแค่มาอัปเดตพี่ๆด้วยค่ะ แล้วก็จะได้เปิดโอกาสให้พี่ต้นด้วยค่ะ เป็นข่าวดีของสาวๆนะคะ <laughs> ว่าตอนนี้มีคนแบบพี่ต้นโสดนะคะ
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
<laughs> อ่าก็ จริงๆแล้วเซนว่าคนเราเวลาแบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องศึกษากันแบบรู้จักกันในหลายๆมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็น่าจะเป็นเรื่อง ไม่แปลกที่มันเหมือนแบบมันอาจจะเหมาะที่จะเป็นเพื่อนมากกว่า เราก็เลย step กลับมาเป็นเพื่อนตามที่ตกลงกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ work อ่ะเราก็จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงๆค่ะ ก็เลยอาจจะยังทำให้หลายๆคนแบบ งงๆว่าเลิกหรือเปล่า เพราะว่าเรายังมีเพื่อนแก๊งเดียวกันอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องของทัศนคติหรือเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ยังไงคะเป็น
อ่า เออจริงๆไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ก็ค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทำงานที่เดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็พี่ต้นเป็นคนน่ารักมากๆ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคน เออ เป็นคนอะไรดีอะเป็นคนน่ารักอะค่ะ แต่ว่าอืมพอพูดถึงเรื่องทัศนคติจริงเขาก็เป็นคนคิดดีอะเซนว่าเราก็เป็นคนดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่คบกันแล้วมันแค่รู้สึกว่ายังไม่พอดีกัน ใช่
พยายามปรับ
เป็นการเลิกลาด้วยดีไหมคะไม่ไม่เศร้า
ดีมากๆค่ะด้วยเหตุและผลค่ะ ใช่แบบมีเหตุผลเหมือนเราคบกันด้วยวัยเซนด้วยอะค่ะด้วยวัยพี่ต้นด้วยเราก็ เหมือนตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะตั้งใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่ว่าถ้าพอมันระยะเวลาประมาณหนึ่งอะค่ะประมาณสักสองปีนิดๆเงี้ยเซนรู้สึกว่ามันก็เราประเมินกันมาโดยตลอดด้วยค่ะคือพอแบบรู้สึกว่ามันเอ้ยมันมีตรงนู้นตรงนี้ที่คิดว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลย step back ก็
ระยะระยะเวลาที่คบกันนี่คือสองปีนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านระยะเวลาเส้นและตลอดระยะเวลาที่คบกันอ่ะเราพยายามปรับพยายามจูนกันมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ก็ปรับค่ะ มากน้อยแค่ไหนหรออืม ปรับค่ะแต่ว่าไม่ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไปคือมันต้องปรับอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจน จริงๆจะพยายามปรับมากกว่านี้ก็ได้แต่เซนเดาว่าแบบด้วยด้วยวัยด้วยค่ะมุมมองความรักเราจริงจังเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราอาจจะมองอะไรที่ไม่ตรงกันก็เลย ไม่ต้องปรับมากก็กลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ต้องปรับเลยอะไรเงี้ย
โสดมาปีกว่าที่ถามไปข้างหน้านะคะมีคนมาจีบนะคะโสดปีกว่า
คือด้วยความที่
เซนเซนเหรอคะ <laughs>
หรือคนไม่รู้ คนก็เลยไม่ได้จีบ
อ่าเกือบปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ ใช่เซนว่าหลายๆคนอ่ะ
ไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้ด้วยว่าเลิกก็เลย
เออเป็นไปได้ว่าคนไม่รู้ <laughs> หลังจากนี้คนอาจจะ
อ่าหลังจากนี้แหละ พร้อมเปิดพร้อมเปิดแผงไหมคะ
แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่พี่บัวแบบแชร์
รู้แล้ว
story อะไรเงี้ยด้วยความที่มันนานมากๆแล้วค่ะ คือเราแบบเลิกมาแบบเกือบเกือบหนึ่งปีอะไรเงี้ยค่ะ
นานแล้วอ่า
ก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เพื่อนจะแซวว่าเฮ้ยโสดวัยเซนเขามีแฟนกันหมดแล้วเนาะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยอย่างเจมส์โฟมเพิ่งจะแต่งงานอะไร
แต่งงานก็เพิ่งไปเจอกัน
ใช
เงี้ย
่
ใช่ค่ะก็เลยก็เลยแบบมีพูดถึงเรื่องสถานะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยจะได้แต่งงงแต่งงานอะไรอย่างงี้ค่ะ ประมาณนั้น
อ่ะแล้วเซ็นพร้อมเปิดเปิดแผงไหม
ที่ทำงานทำงานที่เดียวกัน
ค่ะ
พร้อมเปิดแผงไหม
เปิดแผงขายไหมคะ
<laughs>
จะได้ช่วยกันช่วยเซลล์เลยลูกเออ
เปิดแผง
ฝากด้วยนะคะ
<laughs>
เราเปิดใจไหมเรื่องความรักครั้งใหม่เปิดไหม
อ่าจริงๆหลายๆคนบอกเซนปิดอะแต่เซนว่าเซนไม่ได้ปิดนะ
โอ้แต่ว่า
อืมอาจจะแบบต้องต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้มาบ้างด้วยค่ะ
แต่ว่าที่ผ่าน
ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ ทักมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็กลัวใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ที่ผ่านมามันก็อย่างอย่างพี่ต้นมันก็รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือด้วยความที่ทำ
หรือว่าคนต่อไป
ทำงานด้วยกันกับต้นน่ะเจอกันที่ทำงานตอนนี้โอเคใช่ไหม
โอเคตั้งแต่
สนิทใจ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อ๋อคือแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการแบบระยะทำใจหรืออะไรมันไม่ต้องขนาดนั้น
เจอแล้วลำบากเจอแล้วลำบากใจอะไรแบบ
เซนว่าค่อย
เออ
เนี้ย
ๆค่อยๆปรับด้วยค่ะ เพราะว่าเอ่อเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะลองคุยกัน เพราะเราก็ไม่อยากจะเสียความเป็นเพื่อนต่อกันค่ะ ถ้ามันไม่ work เพราะว่าเอาจริงๆเซนว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่คบกันมันจะ work อะมันมันน้อยกว่า
อืม
ใช่ไหมคะก็เลยก็เลยคุยกันตั้งแต่แรก แล้วก็คิดคล้ายๆกันค่ะ ว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเป็นคนในแวดวงไหม ไหนๆเราก็ทำงานมันวนๆเนี่ยค่ะผู้ประกาศข่าวดีเจดารานักร้อง
ดีเจดีเจดีเจอีกไหมดีเจอีกไหม
โอ้ยติดที่คลื่นอะเหรอคะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่
เหลือแล้ว
ที่อื่นก็ได้
ไม่เหลือแล้ว
อะ ไม่เหลือ
เอาอย่างนี้อย่างนี้เออ
แต่แต่ตอนนี้คือถ้ามีคนมาจีบเราก็โอเคใช่ไหมในการเปิดใจรับเลย
เปิด เปิดใจค่ะ เปิดใจเซนสามสิบสี่แล้ว
อ่ะมีมีเช็คหมอดูไหมคะปีนี้
สเปงสเปค
อ่ะเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
เขาว่าปีนี้จะมานะ
อ่
เออ
แบบไหนคะรูปพรรณสันฐาน
า
แบบไหนเหรอคะ หมอบอกไม่ให้บอกอะ
อ่าหมอหมอไม่ได้บอกหรือเราไม่บอก
อ่ะ
หมอบอกบอกได้แค่แม่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช
เคล็ดละเป็นเคล็ดเหรอถือเคล็ดอยู่
่
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแม่นไหม
อ่า
แล้วจริง
ปีนี้ไตรมาสไหนคะ
อ่ะ
นี่นี่ไตรมาสแรกนี่ไตรมาส
ต้นปีกลางปีปลายปี
เนี่ยแหละค่ะหลังตรุษจีนไปก็ตอนนี้เลย
ตรุษจีนไป อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะจะล้อเล่นค่ะ ไม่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 มีช่วงเวลาค่ะ
สเปคต้องหนึ่งสองสามอะไรไหมคะเออ
จริงๆเซ เออเซนชอบแบบไหนคะ
โอมไหนบอกแป๊บเดียว
เออเนี่ยสุดท้ายละ
เอาสุดท้ายละ
ใกล้ๆสุดท้ายแล้ว
อ่าอืมเกรงใจอะค่ะ เกรงใจพี่อ้ำเขารออยู่ไหม
ไม่เป็นไรพี่อ้ำ
โอเค สเปคเหรอคะ ตั้งแต่เด็กๆมาจะบอกว่าไม่มีมาโดยตลอด
อ่า
แต่ว่าพอเริ่มโตอะเซนรู้สึกว่าเออมีแหละ
<laughs>
คือมันก็แบบอะไรที่เราผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราชอบแบบนี้เราว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมารวมๆเป็นสเปคของเซน
อ่า
ซึ่งน่าจะเวลาไม่พอรอเลย
เออ
<laughs> อยากได้คนแบบคนดีค่ะรักครอบครัวแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
อ่า
อ่
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
การ
รูปพรรณสันฐานเราก็ไม่ติดเนาะต่างชงต่างชาติเกาหลงเกาหลี
หล่อสูงขาว
ขาวเออ
สายฝอ
เออ
ไม่มีค่ะได้หมดเลยค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณ
ก็ จีบได้
ค่ะ
จีบได้จีบได้
ได้เนาะ
จีบได้โสดจีบได
ค่ะ
้ ไอจีอะไรคะปายจี
อ่า
โอเคลูกขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะขอบคุณอินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง
ขอบคุณนะคะ
เอ็นดูความเขิน
แม่
ดาราสาวแม่
ค่ะ โอเค
พี่อ้ำก่อนนะ